ดังนั้นวันนี้ละหมาดไม่ใช่เรื่องเล่น ละหมาดจึงเป็นเสาหลักมากๆพี่น้องจะดูนะครับ เวลาเราเอ่ยเรื่องละหมาดเนี่ย อามันอื่นอัลลอฮ์ให้ แต่ละหมาดนบีต้องมีอาดเอา ละหมาด อิบาดัตนี้พี่น้องเป็นตัวชี้เลยว่าชีวิตท่านจะบารักัตหรือไม่ พี่น้อง อัลลอฮ์จะช่วยบ่าวนะครับ มีปัญหาอะไรอัลลอฮ์จะช่วยเงื่อนไขหนึ่ง ซอสสองตัวต้องมีในชีวิต ตัวซอสนะครับ ถ้าอยากให้อัลลอฮ์ช่วย สองซอสขาดไม่ได้ในชีวิต วัสตะอีนูบิศซับริวัสศลาอดทนและละหมาด เจอปัญหาอะไรก็ตามอย่าอดทน สองละหมาด ไม่ซอบัตละหมาดไม่ได้ อดทนไม่พอละหมาดไม่ได้ หรือบางคนละหมาดแต่ไม่อดทนก็ไม่ได้ ซอบัตและอดทนพี่น้องครับ วัสตะอีนูอัลลอฮ์ช่วยทันทีอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องวันนี้รักลูกพ่อแม่รักลูกทุกคนนะครับ ลูกรักพ่อแม่ทุกคน พี่น้องเป็นพ่อแม่ วันนี้เนี่ย ถ้าวันนี้พ่อแม่ตายแทนลูกได้ เชื่อไหมว่าเรายอมตายแทนลูกได้ เรารักลูก แต่วันนี้รักลูก สิ่งที่แสดงออกมากๆว่าเรารักลูก ผมบอกพี่น้องว่าอย่ากลัวเรื่องดุนยา ไม่ต้องกลัวลูกอดไม่ต้องกลัวลูกไม่มี เพราะตราบใดที่มันยังไม่ตายริสกีอัลลอฮ์ให้ แต่วันนี้รักส่งที่สุดละหมาดหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นในวันกิยามะห์ วันที่ลูกอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ วันที่ลูกฟ้องอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ พ่อแม่ไม่เคยเตือนอะไรเรื่องละหมาด ไม่เคยบอกเรื่องละหมาด และเราจะตอบยังไงกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ ผมเตือนบรรดาชะบาบวัยรุ่นด้วยนะครับทั้งชายหญิงเลย แวนแอนสกอย ทุกสายด้วยทั้งเขียวทั้งแดงทั้งเหลืองเม็ดส้มเม็ดแดงอะไรทั้งหมด จริงๆนะพี่น้อง วันนี้นะครับ ยาเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่ ขจัด อะไรกุศล ขจัดจากสังคมเราไม่ได้ ถ้าวันนี้วัยรุ่นไม่ละหมาด รณรงค์ยังไงวันนี้สู้เราให้มีวัยรุ่นไม่ได้ เมื่อใดวัยรุ่น เข้ามัสยิดได้ ละหมาดได้วัลลอฮิ นั่นคือวินาทีเปลี่ยนแปลงของมุสลิมไทย ฝากจุฬาคนใหม่ด้วย ฝากกรรมการอิสลาม ทั้งประเทศ เข้มข้นเรื่องเอาวัยรุ่นผมฝากโครงการวัยรุ่นสักหนึ่งโครงการนะครับท่าน นะ ผมไม่เอา กูไม่สมัครอะไรทั้งสิ้นขอโทษนะ ผมบอกพี่น้องว่าถ้าวันหนึ่งเห็นผมสมัครตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ช่วยด่าด้วย อินชาอัลลอฮ์นะ ต้องไม่มีตำแหน่งอะไร นอกจากดาอีฮาร์ดคอร์อย่างเดียว ฝากผู้ใหญ่ทุกท่าน ชูนโยบายวัยรุ่นให้เยอะๆ ดึงวัยรุ่นเข้ามัสยิดให้เยอะๆขอให้เป็นโครงการระดับประเทศ ดึงสายเฮฟวี่เข้าบ้านของอัลลอฮ์ให้ได้ อินชาอัลลอฮ์แล้วจะรู้นะครับพี่น้องว่าละหมาดมีพลังจริงๆละหมาดมีพลังมากๆคนคนหนึ่งถามผมในอินบ็อกซ์ว่า อาจารย์ ละหมาดจะทำให้เราเลิกเลวได้ ถ้าผมพูดไม่ต้องเชื่อ อัลลอฮ์กล่าวต้องเชื่อ อัลลอฮ์บอกละหมาดจะยับยั้งความเลวร้ายและมุงกัรฟะฮชาได้ อย่าทิ้งละหมาด และวันนี้ดุนยาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านอย่าลืมก้มให้อัลลอฮ์และมัคโลกจะก้มให้ท่าน อย่าสยบให้มัคโลก และมัคโลกจะสยบท่าน ศีรษะคือสูงที่สุดในชีวิตนะครับพี่น้อง เราไม่อนุญาตให้ก้มให้ใครทั้งสิ้น แม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ก้มสุญูดท่านไม่ได้ อย่างเดียวพี่น้องจงสุญูดต่อผู้สร้าง และมัคโลกทั้งหมดจะรับใช้ท่าน อินชาอัลลอฮ์ ขอให้เราเข้มแข็งนะพี่น้องเรื่องละหมาด แล้ววันหนึ่ง ลูกหลาน จะดูตัวอย่างที่สมบูรณ์ จากพ่อแม่ที่เข้มแข็งครับ และสังคมมุสลิมไทย ขอให้ดึงตระหนักแล้วเอาวัยรุ่นเข้ามัสยิดให้มากๆอินชาอัลลอฮ์ฝากนะครับพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านวัยรุ่นมีพลังมาก อย่ามองข้ามพลังของพวกมัน วันนี้มันเกเรไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ได้ แต่วันนี้อย่างเดียวพี่น้องวัยรุ่นจะไม่มีแรงถ้าผู้ใหญ่มาให้โอกาสมัน อินชาอัลลอฮ์นะครับและละหมาดพี่น้องที่รักขอให้เราเคร่งกันอย่างจริงจัง เรื่องอื่นค่อยว่ากันพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่สนใจแต่วันนี้นะ จะจับลูกไก่ไม่ต้องไล่ลูกจับแม่ให้ได้เดี๋ยวลูกมาเอง จริงๆนะครับจริงๆนะพี่น้อง จริงๆพี่น้องครอบสุ่มไก่แม่ให้ได้ลูกเจี๊ยบเดี๋ยวตามครับ ไม่ง่ายเลยไม่ยากเลย วันนี้ไล่จับลูกไก่หัวทิ่มไปน้องสุดท้ายแม่มันออกลูกก็หลุด ละหมาดไม่มีขยันอ่านกุรอานแปลกไหม เหมือนเราอะพี่น้องตะระเวทเต็มสุเราฟัดดูหายเกลี้ยง เดือนบวชชัยตันบิดเหลือ100จากปกติ207พอเดือนรอมฎอนมันอัดแค่10เอง สุเราเราเต็มมีไหมพี่น้องเขาจึงไม่แปลกไงอาจารย์ทำซอดาเกาะห์แต่ไม่ละหมาดได้ไหม บวชศีลอดแต่ไม่ละหมาดซ่าได้ไหม บอกมึงไม่ต้องถามแล้ว อดข้าวอดน้ำเป็น10 18 ชั่วโมงมึงทำได้ละหมาด3 นาทีมึงทำไม่ได้นะมึงบ้าหรือเปล่า หิวจะได้หอมมากขอโทษ12 ชั่วโมงมุสลิมไทย อดได้ละหมาดทำไมทำไม่ได้ อดแอใช่ไหม เห็นไม่สำคัญใช่ไหม ไม่มีอะไรห้ามเราเลย อย่างเดียวเราไม่ให้ความสำคัญ ไม่มีละหมาดศีลอดซอแต่ไปวันกิยามะฮ์คือจบครับ เพราะอะไร ละหมาดพังอย่างอื่นพังหมดเลย เด็กฟัดดูอินปี 5มันก็รู้ ผู้ใหญ่ไม่ต้องมาถามเราไปน้องว่าซ่อนหรือไม่ซ่อนคิดดีกว่าว่าผมให้ซ่อนด้วย แต่ไม่ละหมาดถามมึงว่าชีวิตมึงซ่อนหรือไม่ซ่อน ชีวิตดีหรือไม่ดี บวชปีละครั้ง ละหมาดทำทุกวัน ฮัจญ์ปีละครั้ง ซะกาตนิศอบอิศอบระรอบ แต่ละหมาดทำประจำยืนไม่ได้ตรงนั้น ICU ก็ต้องละหมาด ทำไมอัลลอฮ์ไม่ยอมเพราะละหมาดหนักมาก จึงบอกพี่น้องบารักัตที่สุดในชีวิตอยู่ที่อามาตตัวนี้อินชาอัลลอฮ์อย่าทิ้งนะครับและอัลลอฮ์จะไม่ทิ้งเราแน่นอน